สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์อ่านอะไรนะครับ ที่ อาจารย์ได้ไปอ่านอะไรมา แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรานะครับ ในการพัฒนาตัวเองก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในตอนนี้อาจารย์ไปอ่านเจอเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนาะอาจารย์ตั้งชื่อตอนว่าการค้นพบและขัดเกลา สไตล์การสร้างสรรค์ของตัวเอง เชื่อว่าตอนนี้จะช่วยให้พวกเราที่กำลังงงๆว่าตัวเองชอบอะไรถนัดอะไรได้ค้นพบแนวทางและสร้างสรรค์ผลงานในแบบที่เป็นเราได้อย่าง มั่นใจนะครับ ก็นำมาจากประสบการณ์ของคุณ Ashley Dreyfus นะครับ เธอเป็นนักวาดภาพประกอบ แล้วก็ศิลปินวาดภาพฝาผนังเนาะ เธอใช้ชีวิตอยู่ที่ แอล เอ แคลิฟอร์เนียนะครับ งานศิลปะ แล้วก็ตัว character ตัวละครของเธอที่เธอผลิตที่เธอสร้างเนี่ย มันก็เป็นรูปร่างแปลกๆอ่ะ อาจารย์กลัวละเมิดลิขสิทธิ์เลยไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ ก็ลองไป search ชื่อดูนะครับ เป็นเป็นมนุษย์ที่กลายร่างเป็นตัวตนอีกแบบนึง เป็นต้นไม้มีแขนขา มีแมวดื่มกาแฟได้อะไรนะครับ ประมาณเนี้ย เออ ตัวละครเหล่านี้งานของเธอเนี่ย ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคีธ แฮริงนะครับ รวมถึงแรงบันดาลใจที่มันมาจากเสื้อผ้าวินเทจการ์ตูนเก่าๆ และความรักกาแฟของเธอด้วยนะครับ คุณแอชลีย์เนี่ยก็เริ่มต้นเส้นทางศิลปะในชีวิตของเธอเนี่ย เธอไม่เข้ามหาลัย แต่เธอเลือกที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะโดยการทำงานที่ Baskin Robbins เนาะ แล้วก็นำเงินมาซื้อแท็บเล็ตเพื่อฝึกวาดภาพดิจิทัลนะครับ แล้วเธอก็ยังท้าทายตัวเองด้วยการวาดรูปใหม่ๆทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลยที่ทำให้เธอได้พัฒนาสไตล์ของตัวเอง อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ เธอ โชคดีมากเลย ก็คือแม่ของเธอเนี่ยสังเกตเห็นว่าเธอเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ส่งเสริมให้เธอได้เข้าร่วมกิจกรรมศิลปะต่างๆ พอถึงช่วงมัธยมปลายเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าเธออยากทำงานด้านศิลปะนะครับ หลังจาก เรียนจบเธอก็ตัดสินใจว่า เฮ้ย การเข้ามหาลัยไม่น่าจะใช่แนวอะ เธอก็เลยไปทำงานที่ Baskin Robbins แล้วก็ใช้เงินจากการทำงานมาซื้อแท็บเล็ต แล้วก็วาดรูปดิจิทัลอย่างที่เล่าไปเนาะ แล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะครับ เพื่อที่จะแบบ connect เชื่อมโยงรู้จักผู้คนนะครับนอกจากนี้เธอก็ยังท้าทายตัวเองให้วาดรูปใหม่ๆทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปีนะ แล้วก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องมาห้าปีเต็ม นี่คือวิธีที่เธอใช้พัฒนาสไตล์ของตัวเองอย่างแท้จริง เฮ้ย อันนี้จดไว้เลยนะพวกเรา เออ ฝึกหนักมากเลยนะครับ จนเธอได้สไตล์ที่เป็น ความที่เธอชอบตัวการ์ตูน เป็นภาพประกอบแนวสัตว์ประหลาด มีตัวละครคล้ายมนุษย์ มีแมวใส่รองเท้าสไตล์ของเธอนี่เต็มไปด้วยสีสันสดใสสนุกสนานนะครับ ไม่ไม่จริงจังนะครับ เพราะว่าเธอก็บอกว่าสะท้อนตัวตนของเธอเองแหละที่เธอเป็นคนไม่ได้จริงจังอะไรนะครับ มันก็เหมือนกับพวกเราหลายๆคนเนาะที่ชอบ แสดงตัวตนผ่านงานศิลปะหรือแฟชั่นแบบนั้นเลยนะครับที่บางทีเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกจำกัดอยู่ในกรอบอยู่ในการเรียนหรืออยู่ใน ความคาดหวังของใครต่อใครนะครับจริงๆแล้วการที่เราได้ลองทำอะไรที่มันนอกกรอบบ้างอ่ะเหมือนอย่างที่คุณแอชลีย์ได้ทำเนี่ยคือไม่เข้ามหาลัยแต่ก็ประสบความสำเร็จนะเออมันก็ทำให้เราได้ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของเราเนาะเหมือนเวลาที่เราเล่นเกม แล้วเราได้ลองทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเพื่อปลดล็อกความสามารถใหม่ๆนะครับ ทีนี้พอฟังแล้วอะถ้าเกิดเราอยากที่จะหาสไตล์ของตัวเองเนี่ยก็แนะนำว่าให้เริ่มต้นจากการสเก็ตไอเดียเยอะๆแล้วเลือกส่วนที่เราชอบมาผสมผสานกันเหมือนการทำคอลลาจคือตัดแปะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะผิดหรือจะถูกเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะถูกใจ เราถูกใจคนอื่นไหมมันก็ยังเป็นผลงานเรานะมันก็ยังเป็นต้นทุนของเรา ที่เราสามารถนำมันกลับมาใช้ใหม่ มาพัฒนาต่อยอดได้เสมอนะครับลองนึกถึงตอนที่เราแต่งตัวไปเที่ยวกับเพื่อนดูนะครับเราก็จะหยิบเสื้อผ้าหลายๆแบบมา mix and match กันเนาะบางทีก็ออกมาเป็นสไตล์ใหม่บางทีก็ออกมาเป็นอะไรที่ดูตลกๆแต่มันก็เป็นตัวเรานะครับแล้วเราก็เรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับทางด้านแรงบันดาลใจของคุณแอชลีย์เนี่ยเธอก็มีความเป็น ศิลปินที่หยิบเอาเรื่องราวในอดีตมาใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีสันรูปร่างรูปทรงของศิลปะยุคนั้นนะครับบวกกับความชอบแมวนะ ชอบใช้เวลานอกบ้านนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนอยู่ในตัวละครในงานของเธอนะครับซึ่งสำหรับพวกเราเนี่ยก็ลองสิ่งรอบตัว ลองสังเกตตัวเองว่าเราชอบอะไรเพลงที่เราฟังซีรีส์ที่เราดูสถานที่ที่เราไป พวกนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานแบบของเราได้หมดเลยแล้วสไตล์ของเธอเนี่ยของคุณแอชลีย์เนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นจากโปรเจกต์สามร้อยหกสิบห้าวันแบบที่อาจารย์เล่านี่แหละนะครับแล้วเธอก็เริ่มได้ลูกค้าแล้วก็รับงานลูกค้ามากขึ้นมันก็พัฒนาสไตล์มากขึ้นก็น่าจะเหมือนกับที่พวกเราเล่นเกมบ่อยๆเนาะ เราก็จะเริ่มคุ้นเคยกับสิ่งที่อยู่ในเกมคุ้นเคยกับ action ที่เราจะต้องทำรู้ว่าจะต้องเล่นยังไง ให้ชนะ การสร้างสรรค์ก็เหมือนกันยิ่งเราทำบ่อยๆแล้วก็ยิ่งจะเข้าใจแล้วก็พัฒนาสิ่งนั้นให้มันดีขึ้นได้นะครับนอกจากลอง อะไรใหม่ๆในการทำงานของตัวเองแล้วเนี่ยน่าจะต้องลองอะไรใหม่ๆอย่างเช่นคุณแอชลีย์เนี่ยเขาก็ไปลองวาดภาพนิ่ง ลองปักผ้าคือเธอเชื่อว่าการขยายขอบเขตไปอยู่นอกสิ่งที่ตัวเองพาตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ๆเนาะเป็นสิ่งที่ดีเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์เพราะงั้นพวกเราเนี่ยเออก็ลองทำอาหารดูไหมทำอาหารใหม่ๆเรียนภาษาที่ไม่คุ้นเคยแต่งตัวในสไตล์ที่ไม่เคยลองการเปิดรับสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นเนาะเออบางทีมันอาจจะเจออะไรที่มันใช่ก็ได้นะครับ ทีนี้มีเรื่องที่นอกเหนือจากเรื่องสไตล์ก็คือเรื่องการดูแลตัวเองที่คุณแอชลีย์ก็บอกว่าการรักษาสมดุลในชีวิตก็สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเมื่อเราเป็นนายตัวเอง หมายถึงคุณแอชลีย์เนี่ยเธอเป็นฟรีแลนซ์ เธอก็จะแบ่งเวลาไปเดินเล่นไปร้านกาแฟไปใช้เวลากับแมวกับสัตว์เนาะ คือเน้นว่าให้เวลาตัวเองได้ไปพักผ่อน โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำงาน คือต้องต้องพักบ้างนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับพวกเราการจมอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์นี่อาจจะไม่ใช่การพักผ่อนนะ การกดดันตัวเอง การต้องทำงานตลอดเวลา เนี่ยเหล่านี้เพราะบางทีโทรศัพท์มันก็มันอาจจะไม่เพลินเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองชาร์จแบตให้กับร่างกายจิตใจด้วยการไปทำอะไรที่มันอยู่ อยู่นอกเหนือหน้าจอบ้าง เพราะบางทีเราวาดในแท็บเล็ตเนาะ ในดิจิตอลเงี้ยมันมันก็จะเป็นหน้าจออยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการดูแลตัวเองนะครับ ส่วนเรื่องของ โซเชียลมีเดียนะครับ โซเชียลมีเดียคุณแอชลีย์เนี่ยเธอก็ใช้ Instagram ในการหาลูกค้าเป็นหลักในการโชว์ผลงานเนาะ เธอสามารถสร้างงานอะไรก็ได้ที่เธอรู้สึกดีด้วยนะครับ แล้วก็ไปแชร์บน ไอ จี ซึ่งบางครั้งก็ตรงกับสิ่งที่ลูกค้ามองหา เธอก็บอกว่าการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยก็เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ก็อาจจะพลาดโอกาสในการเชื่อมต่อกับลูกค้า แต่ก็ต้องระวังไม่ให้มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต เธอบอกว่าก็ต้องดูแลตัวเอง ต้องใจดีกับตัวเอง อย่าไปไถ ไอ จี นานเกินไป แต่ถ้าเกิดทำก็อย่าบ่อยนะครับ อย่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยครับ คือเธอบอกว่าถ้าตราบใดที่ยังรู้สึกตัวเองได้ว่าเราไม่ได้จมหายไปในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ยังทำได้ แต่พอรู้สึกตัวให้ดึงตัวเองออกมา ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง มันจะได้ดีต่อสมองด้วยนะครับ ดังนั้นพวกเราก็ต้องรู้จักใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีขีดจำกัด มีสตินะครับ ไม่ใช่ไถฟีดไปเรื่อยๆเนาะ ใช้มันเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้การสร้างสรรค์แล้วก็เชื่อมโยงกับโลกภายนอก
ศิลปะในใจ อยู่ในให้หา ไม่ต้องกลัวสายตา ใครเขาว่ามา แค่เราลงมือ ทำสิ่งที่ชอบ แค่ใจยังตอบ วันนี้คือเรา วาดไปเธอวาดไปเย็บไหมก็ยังได้ ลองทำสิ่งใหม่ไม่ต้องรอใคร เปิดใจให้กว้าง โลกยังยิ้มให้ เส้นทางสร้างฝัน อยู่แค่ปลายใจ แวะเดินชมฟ้าดูต้นไม้ไหว จิบกาแฟเบาเบาหายใจสักที บางครั้งแค่พักใจเราก็มีพลังดีบีพร้อมสร้างสิ่งใหม่ ศิลปะไม่ไกล อยู่ใกล้แค่ใจเมื่อเราเริ่มทำก็ได้พบเรา วาดไปเธอวาดไปเย็บไหมก็ยังได้ ลองทำสิ่งใหม่ไม่ต้องรอใคร เปิดใจให้กว้างโลกยังยิ้มให้ เส้นทางสร้างฝัน อยู่แค่ปลายใจ วาดเธอวาดไปเย็บไหมก็ยังได้ ลองทำสิ่งใหม่ไม่ต้องรอใคร เปิดใจให้กว้างโลกยังยิ้มให้ เส้นทางสร้างฝัน อยู่แค่ปลายใจ
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของคุณ Ashley Dreyfus นะครับ แล้วก็แนวคิดการค้นหาสไตล์สร้างสรรค์ของตัวเอง อาจารย์หวังว่าเรื่องราวนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรากล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเนาะจำไว้ว่าสไตล์ของเราอ่ะมันมันก็คือสไตล์ของเรา มันไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะครับ แล้วก็มันก็เป็นแค่สไตล์แหละ มันเปลี่ยนได้นะครับ ที่สำคัญคือเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับ ไม่รู้สึกผิดไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ ก็น่าจะพอนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามดูผลงานของคุณ Ashley Dreyfus ได้ที่ ไอ จี นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ